ท่านพี่น้องครับ เมื่อเราไปทำฮัจญ์แล้วนะครับ แล้วเราปฏิบัติอย่างถูกต้องตามแบบฉบับนบีในเรื่องของหลักการและการปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบี ตลอดจนภาคพิธีต่างๆนะครับ ปฏิบัติตามสุนนะห์ตรงกับสิ่งที่ท่านนบีได้ปฏิบัติเอาไว้ แน่นอนว่าฮัจญ์เหล่านี้เราเรียกว่าฮัจญุนมับรูร ฮัจญ์ที่ดี ฮัจญ์ที่บริสุทธิ์ ฮัจญ์ที่ถูกต้องนั้น จะไม่มีสิ่งใดเป็นรางวัลนอกจากสวนสวรรค์เท่านั้น เพราะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ไลซะลิฮัจญะตินอัลมับรูเราะห์ซะวาบุนอิลลัลญันนะห์ นะครับ ไม่มีสิ่งใดนะครับเป็นที่ตอบแทน หากว่าฮัจญ์ของเขาเนี่ยเป็นฮัจญ์ที่ถูกต้องฮัจญ์ที่ดีเนี่ยอิลลัลญันนะห์ นอกจากสวนสวรรค์เท่านั้น และมีหะดีษอีกบทหนึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยังบอกอีกว่า วัลฮัจญุลมับรูรไลซะละฮูญะซาอิลลัลญันนะห์ ฮัจญ์ที่ดีนั้นจะไม่มีสิ่งใดเป็นที่ตอบแทนแก่เขาเลย อิลลัลญันนะห์ นอกจากสวนสวรรค์เท่านั้น ท่านพี่น้องครับ นี่คือสิ่งที่ท่านนบีได้การันตีเอาไว้ถึงฮัจญ์ที่ดี ฮัจญ์ที่ถูกต้องตามรูปแบบของท่านนบี